หนูให้หนูนาไผเฮ็ดกระแซบพี่น้องเอ้ยเอาสบายดีพี่น้องสบายดี เอฟ ซี ทางผู้เก่าผู้ใหม่มื้อนี้ก็เข้าป่าหาอยู่หากินคือเก่าพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ก็เข้าป่ามาอยู่สามคนพี่น้องเอ้ยจักสิได้กินหรือบ่เอาติดตามเบิ่งนำกันบ่าวผู้ไทยพี่น้องเอ้ย
สบายดีสบายดีทุกคู่ทุกคนอยู่ดีมีแฮง
และพิเศษพี่น้องเอ้ยในพานใหญ่เฮามาแต่บ้าน
สบายดีเด้อฮักมาจะบาดมื้อนี้
อ่า
เมื่อยมาบ้านก็ปั๊บเข้าป่าโลดบ่าวผู้ไทยก็บ่ต้นชวน
โอ้
คิดฮอดป้าแล้วก็เนาะ
ป่าไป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 
ถือว่าเมื่อบ้านกันแล้วเวียกแล้วงานแล้วบ่เอื้อยนะ
สำเร็จเมิด
อ๋อ
สำเร็จแล้วจังมาบอก
เออเออ
ไปเฮ็ดแนวเห็นยันว่ามันโศกบ่ได้ฉลองสงกรานต์นี่นะ
อ๋อ
มันสิได้เด้อล่ะ
หมูแมวบ่
บ่บ่บ่
กับหมูบัวทิมเนาะ
ปล่อย เฮ็ดแนวเห็นเด้อ
บ่ให้เสียเวลาเนาะนายพรานเนาะ
บ่เสียเวลาแล้วก็ถือหม้อ
เออ
ถือหม้อก็บ่ได้ถือ
พักไปน้ำเฮ็ดไปน้ำนะฮะนะเออ
เสียได้เวลา ไปไป
ไปไปยังเนาะ
อืม
โอ้ยฮ้อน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 จะได้เบาผู้ไทย
เออก็ถึงที่เลย
เออพอไปพอมาจ้ะเนาะเคยแล้วได้ได้หาอยู่หากินกัน
นี่ว่ะ
อืมค่อยเลาะใส่ละกับแถวนี้นะครับในพานก็ให้กลับมาพี่น้องเลย
เออ
มาที่ใส่แฮวบ่ในพาน
ใส่บ่วงใส่บ่วง
เออ
งูวิดหน่อยวิดใหญ่อยู่
เกือบกับเปียกเบิด
เยอะไหม
ใส่เลาะตามห้วยบ่
เออถ้าถ้าหัวเนี่ยมันลงงูใหญ่มันลงทีเดียวแล้วแล้วเลย
อืม
คิดจังว่าเอาเบิ่งมืออื่นมาฮื้อพุ่นเฮ้ย
นี่แหละพี่น้องเลยมื้อนี้ก็มาอยู่ในเถียงห้างของเขาของประชาชนเขตนี้แหละพี่น้องเป็นสวนกล้วยเก่าเขาเจ้ากระปะหลายปีแล้วนั่นนี่มีสวนกล้วยมีมังหนอกมังนัด วันนี้เราก็สิออกไปใส่ละกับพี่น้องเอ้ยสิออกไปใส่ละกับกับเบาผู้ไทยนายพรานออกไปลัดแรงแล้วเอาติดตามเบิ่งนำกันว่าจักสิได้กินหรือบ่นี่ละกับเฮาสิใส่มื้อแลงนี่แหละมีประมาณ เจ็ดแปดหลังพี่น้องเอ้ยแล้วก็มากล้วยเฮาเก็บมาแต่เฮือนดีแท้เป็นมันพี่น้องเอ้ยเป็นมันที่ถึกดีกว่าเพราะว่าเฮาบ่มีมันก็เลยเอากล้วยมาใส่ใส่ไกลๆสุ่มอ้อยนะพี่น้องหนูมันจะมักมากินอ้อยเนี่ยแล้วกับเจ็ดแปดหลังก็ใส่เบิดเรียบร้อยละมีแต่สิได้กลับเถียงแล้วพี่น้องเอ้ยมีแต่ลุ้นนำกันมื้ออื่นว่าสิถึกหรือบ่ ได้นายพราน
คือเก่าแล้ว เจะปวมเจะเปิม
คือว่าได้ยิน
มีไก่ป่าเห็นแต่คน
คือว่าได้ยินเสียงไออยู่
ไอ้เห็นแต่คนเห็นได้สัตว์
โอ
เห็นอะไร
้ ได้เด้อเนาะ
เมื่อยเราเห็น กายนะ
หานูเลยครับ
เรามึงโง่จะโดนใช่ไหม จะเป็นแล้วบ่มีอาหาร
คือ
จะได้บอกผู้ไทย
สิไปต่อได้ยังไง
เออ
ไปหาการโน่ก่อนมัน
เออเออ
พอได้อาหารแหลง เดี๋ยวอยู่บ่อนบ่
เออไฟสายในพานเอาไปได้ดิ เออ
หาบ่อนเด้อ
เออเออ
ไปเลาะไปประมาณ สี่เล็กหนึ่งมาดอก
เออเออ เก็บผักพี่น้องเอ้ย ผักบงก็งามไปเลย นี่แหละผักบ่ต้นเก็บมาเอามาต้มทาในพานกับเบาผู้ไทย เผื่อเพิ่นได้หงอยู่หงกินก็เอามากินพร้อมกันเลย จะได้เบาผู้ไทยได้ยังไง
นี่ นูจองโตเลยแหละ
อ๋อ
แต่มีมาแน่เลยบ่ต้นเอ้ย
เอาก็พอได้กินแล้วเด้ท่านนี่
ยิงเฉยๆหนูแล้วก็เถิน
อื
กายมา
ม
โอ้
ยิงไม่ได้กินเลยเลย
พอได้แก้อยู่อ่ะเขาก็ได้
เอามาป่าแบบนี้กินสักนิดก็ถือว่าโอเคแล้ว
อืม อ่ะ
โอ้ต้มผักวันนี้
เออไปหาผักมาต้มไว้ท่าอ่า
จำแจว
ปิ้งหนูเนาะ
ใส่ปลาแดะโน่ ใส่ปลาแดะเขาเรียก
จำเจียบักเพชรที่
ลงผัก
อ่าแล้วก็ปิ้งหนูพอดีละ
แจวเพชรบ่ อืมใช่ไหมแล้วมือซ้ายว่ากันมั้ย
อ่า โอ้ยเผาหนูบ่าวผู้ไทยก่อน
ใส่บ้านป่า
อ่า บ่าวผู้ไทยนี่ก็แน่เลย
โอ้บ่เอาเลย
ยิงสองบาทได้หนูสองตัว อ่ะ เออ
อืมผักโอ้ยใส่เห็นแต่เห็นแต่เนื้อ
ได้คักอันนี้ว่าเนาะ
หนูให้หนูนาไผเฮ็ดกระแซบพี่น้องเอ้ย คันหนูอยู่บ้านยอมเหมือนกันได้ มีหนูธรรมชาติแท้ๆเลยนี่
บ่แม่นว่าหนูทองขาว
อืมอ่าเออหนูท้องขาวเนี่ย
เลือดหนูทองแหล่
นี่แหละอาหารแรงพวกเราพี่น้องเอ้ย ปิ้งหนูลวกผัก มาพี่น้องกินข้าวทำกัน
นั่นเงินเนาะ
บ่แม่นมันนะ เผือก
เดี๋ยวเจ้า
อ๋อไม่ แอดัง เอาแล้ว
บ่าวผู้ไทยก็เลือกบทมัดไว้ละ สุดว่าเปเจ้านะ
โอ้ยปียาพอปี
เนี่ยขันยาวได้มัดอยู่ลุ่มนี่นะ
มองว่ามันก็มันก็ โอ้ยาวแล้ว
อืม
ปี
นายพรานนอนพี่นายพรานกะ โอ้เปนายพรานคากดอกมีมุงคักแน่ สุพอแล้วเรานอนหลับดียุงบุกัดเรา หลังจากกินข้าวกินน้ำแล้วก็สิได้พักผ่อนนะพี่น้องเอ้ยมีแต่ฟังเบิ่งตอนเดึกกันแหละคันว่าอากาศมันบ่ลมบ่นั่นหลายก็สิออกไปการพี่น้องเอ้ยผู้ใดที่เข้ามาเบิ่งนี่ก็ขอให้อยู่ดีมีแฮงเด้อพี่น้องเอ้ยเงินบาทไหลมาเงินดอลลาร์ไหลเข้าพบกันใหม่ในมื้อหน้าสบายดี